โอเค part 2ค่ะ เมื่อเราเปิดเครื่องตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวันที่ ถูกไหมคะ อันนี้คือเป็นตัว standby ตอนที่เราจะปริ้นวันที่ ทีนี้เราต้องการกลับหน้าหลัก กลับหน้าหลักเราก็มาคลิกตัวนี้ค่ะ สีเหลืองมันจะเป็นลูกศรกลับ คลิกไป มันก็จะกลับมาหน้าหลัก แล้วก็วิธีการแก้ไขวันที่ก็คือสามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นสีแดง แล้วก็เรามาเลือกคำว่า edit พอ edit ปุ๊บมันก็จะโชว์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ด้วย กรณีที่เราต้องการแก้เราต้องก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปตามลูกศรพี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการลบ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่ม คีย์เข้าไปตามตัวอักษร MFG หรืออะไรก็ว่าไป เสร็จเรียบร้อยเราก็มาคลิกโอเค สำหรับตัวนี้พอเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาคลิกโอเคเครื่องหมายถูกอีกครั้งเพื่อ confirm นะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันจะให้เลือกในเรื่องของฟอนต์ ฟอนต์ตรงนี้เนี่ยพี่เลือกเป็น draw นะคะ แล้วก็ไซส์เนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ สมมุติว่ามันเล็กไป เราต้องการเพิ่มขนาดเราก็มาคลิก พอมาคลิกเสร็จเนี่ยค่ะ มันจะโชว์ 25 เราก็คลิกลบไป เราจะเพิ่มเป็น 30 ก็ได้ อ่าฮะ หรือ 25 ก็ได้ พี่ตั้งเป็นค่าเดิมก็คือ 25 พอเสร็จปุ๊บพี่ก็โอเค โอเค เสร็จในเรื่องของความกว้างยาวหรือ space ก็สามารถแก้ไขได้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยทุกครั้งเมื่อเราแก้ไขเสร็จเราก็ต้องมากดยืนยันเครื่องหมายถูกสีเขียวอีกครั้งหนึ่งปึ้ง เรียบร้อยก็คือเราจะแก้ตัวไหนเราก็ไปคลิกตรงนั้นในหน้าหลัก สมมุติ exp expire date ว่า เอ้ย คีย์ผิดหรือเราต้องการแก้ใหม่ สมมุติวันนี้วันที่ 25 พอคลิกสีแดงปุ๊บเนี่ย เราก็มาคีย์ edit edit เสร็จปุ๊บ เราก็มาคลิกตรงนี้ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เราก็คลิกลบก่อน ก็เป็น 20 ขีด เดี๋ยวลบ ขีด ขีดอะไร ขีดเดือนนี้เดือน 12 แล้วก็ขีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปี 25 แล้วก็คลิกโอเค ในเรื่องของ font size เรียบร้อยถูกต้องเราก็มาคลิกเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันโอเคอีกครั้งหนึ่ง พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะ start ในเรื่องของเราจะปริ้นละ จุดสุดท้ายเลยคือ start นี่คือเข้ามาหน้า start แล้ว มันจะอ่านว่า start waiting โอเค แล้วเราก็ก่อนจะปริ้นเราก็มาคลิกตัวนี้ค่ะใช้นิ้วหัวแม่โป้งคลิกปึ้ง แล้วก็สามารถที่จะ สกรีนลงไปบนกระดาษ ได้ นะคะ ทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเรากลับไปแก้ไข ตรงนี้ exp สมมุติว่าวันหนึ่งเราไม่อยากปริ้นเอ้ยเราไม่อยากคีย์เราก็สามารถที่จะคลิก delete ได้ นะคะ delete ก็คือถังขยะ และในกรณีที่ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่ม ข้อความอีกบรรทัดหนึ่งหรือข้อความตัวอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาคลิกคำว่า add เข้าไป พอ add ปุ๊บก็คีย์เป็นในเรื่องของ text ตัว date image barcode QR code พวกนี้ได้หมด อันนี้ในเรื่องของ date date ก็คือ อันนี้จะเป็นในเรื่องของวันที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคีย์นะคะในเรื่องของปีมันก็ น่าจะอัปเดตออนไลน์ให้ อัปเดตออนไลน์ให้นี่คือก็สามารถเลื่อนย้ายมาได้ แต่ตัวนี้โอเคพี่ไม่เอาพี่ต้องการลบพี่ก็มาที่ถังขยะ delete พี่ต้องการเพิ่มใหม่ add ใหม่เป็น text file เป็นคำว่า lot พี่ก็มาคลิกตรงนี้ค่ะตรง text ปึ้งมันก็จะให้คีย์ LOT สมมุติ lot พี่ก็โอเค โอเคเสร็จก็กดตัวนี้ confirm นี่คือ lot พี่มาต่อท้ายตรงนี้ หนูก็สามารถที่จะขยายหน้าจอได้ขยายทั้งหน้าจอและขยายตัวอักษร ได้หมดกลับตัวอักษรก็ได้ โอเคอันนี้คือ sample ที่พี่ทำให้แล้วก็พี่จะ delete ออกนะคะ ยังไงก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เสร็จปุ๊บเราคิดว่าโอเคละข้อความนี้ MFG 1 เดือน 12 2523 เอ๊ะ ถ้าทุกอย่างถูกต้อง เราก็มาคลิก start อย่างที่พี่บอก start แล้วก็ทำการปริ้นได้เลยตืดตืด ประมาณนี้ อย่างอื่นก็คือพยายามไปฝึกศึกษา ลองดูนะคะแต่ส่วนใหญ่งานที่พี่ใช้แล้วก็ซื้อส่งไปให้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานวันที่ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอใช้เสร็จเนี่ยก็คือปิดเครื่องตรงนี้ค่ะ ปิดกดแช่ไว้ กดแช่ปุ๊บ มันก็บอกว่า please โอเค คุณต้องการที่จะ shutdown ปิดเครื่องใช่ไหม ถูกต้อง ก็กดโอเค หรือเดี๋ยวเครื่องมันดับเอง ส่วนตรงนี้เนี่ย เวลาปริ้นหรือใช้เสร็จเนี่ย ก็คือเราต้อง ปิดทุกครั้ง ถ้าไม่ปิดเนี่ย น้ำหมึกตรงเนี้ยมันจะแห้ง แล้วมันจะลำบากในการใช้ครั้ง